เมือง 20 พร้อมชุดโยธิน ว.4 เปิดสัญญาณไฟวับวาบ ตรวจป้องกันเหตุในชุมชนเกาะลอย
ข้าวแกงหน่อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอาไหม เอาไหม เอา
เอาข้าวไหม เอาข้าวไหม เอาข้าวไหมครับ เอาไหม มาเอาเลยครับ มาเอาเลย เดี๋ยวเราชิดซ้ายหน่อย เดี๋ยวเขาจะมาเอาข้าว
ท่วมหนักเลยเนาะ
แป๊บนึงนะครับ
บอล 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 บอล
นี่เอาเป็นรับตรงนี้นะ
เดี๋ยวมาทางแยกอย่างนี้เลย น่าจะไปไม่ถึงแล้ว น่าจะหมดแล้ว น้ำมานี่เลย
คนแก่ คนแก่ เขาผัดไปแล้ว
มาเลย เอาแบ่งกันไป นี่นะ